วันนี้จะพาไปเมือง unseen แห่งหนึ่ง
Setenil de las Bodegas.
Setenil de las Bodegas.
Setenil de la Bodega.
เมืองนี้ชื่อว่า Setenil de las Bodegas ตั้งอยู่แคว้นอันดาลูเซีย ความน่าสนใจของเมืองนี้คือความเก่าแก่ค่ะ อายุพันปี มีความโดดเด่นแปลกตาด้วยลักษณะของเมืองที่สร้างบ้านเรือนแทรกอยู่ในหินผาใต้หุบเขา อาคารบ้านเรือนสร้างตามรูปแบบที่เรียกว่าอันดาลูเชียน ซึ่งคือการทาสีเป็นสีขาว ทำไมเหรอคะ ก็เพื่อช่วยในการระบายความร้อนได้ดี
ดูร้านผลไม้
เราก็เดินเที่ยวชมในเมืองนี้ซึ่งไม่ไกลมากเลยค่ะ แต่ความน่าอัศจรรย์ของตึกที่อยู่ใต้ หินผาเนี่ยมันสวยงามจริงๆนะคะ คนก็ออกมารับประทานอาหารนอกบ้านกัน เพราะว่าช่วงนี้อากาศดีมากๆ กำลังจะเป็นฤดูสปริงนะคะ เมือง unseen แห่งที่สองที่เราเดินทาง เพราะว่าเป็นเมืองที่เชื่อมระหว่างเซบียากับเรนาดาที่เรากำลังจะเดินทางไป เพราะฉะนั้นเราก็แวะอีกเมืองหนึ่ง ชื่อเมืองรอนดา เมืองรอนดาก็อยู่ในแคว้นแอนดาลูเซียเนี่ยนะคะ เป็นเมืองที่กำเนิดขึ้นในยุคโรมันโบราณนับย้อนไปตั้งแต่ราว 200 ปีก่อนคริสตกาล ต่อมาในช่วงคริสต์รอนดาตกอยู่ใต้อิทธิพลของอาณาจักรอาหรับทำให้ถ้าเราดูให้ดีเนี่ยสิ่งก่อสร้างในเมืองนี้จะมีความผสมผสานหลายๆวัฒนธรรม เช่น โรมันโบราณ นีโอคลาสสิก คาทอลิก และก็อิสลาม รอนดาตั้งอยู่ที่ราบสูงเอลทาโจ มีแม่น้ำเอลทาโจไหลผ่านหุบเขา เราก็เดินมาชมระเบียงชมวิวในสวนสาธารณะอาราเมดาเดลทาโจ ซึ่งตั้งอยู่บนหุบเขาที่มีความสูงเกือบๆ150 เมตร มองย้อนกลับมาเราก็จะเห็นสะพาน ชื่อสะพานปูเอนเตนูโว ซึ่งสะพานนี้ก็ใช้เวลาสร้างกว่า 40 กว่าปี เชื่อมระหว่างย่านเมืองเก่าของชาวมัวอันเป็นที่ตั้งของพระราชวังของกษัตริย์ชาวมัว เมื่อเราพักสบายๆแล้วจากนั้นก็เดินทางไกลอีกประมาณ2ชั่วโมงกว่าสู่เกรนาดาซึ่งเป็นอดีตเมืองหลวงเก่าของชาวมุสลิมก่อนที่เกรนาดาจะโดนยึดคืนจากพระนางอิซาเบลที่2ในปี 1492 เกรนาดาตั้งอยู่ปลายเทือกเขาเซียร่าเนวาดามีแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันได้แก่แม่น้ำดาโรและแม่น้ำเฮนิล ที่เกรนาดาเราคงพลาดพระราชวังอารัมบานี้ไม่ได้เพราะว่าพระราชวังอารัมบานั้นมีชื่อเสียงมากๆเลย อารัมบาสร้างขึ้นระหว่างปีค.ศ. 1248 ถึง 1354 โดยกษัตริย์มุสลิมชาวมัวพระเจ้าโมฮัมเหม็ดที่1อิบนัส แห่งราชวงศ์นาสริดซึ่งเป็นราชวงศ์ของชาวมุสลิมราชวงศ์สุดท้ายในสเปนตัวพระราชวังตั้งอยู่บนเนินเขาอัลซาบิกาที่มาของชื่ออัลรัมบามาจากป้อมปราการแห่งนี้สร้างมาจากอิฐดินหินที่เป็นสีแดง เราได้ชมหลายๆบริเวณภายในอัลรัมบาได้แก่ พระราชวังของพระเจ้าชาลส์ที่5ชมนาซาเรตพาเลสซึ่งเป็นพระราชวังของอัลฮามาแห่งเกรนาดาในศตวรรษที่ 13 และบ้านของนาสริดราชวงศ์ของสุลต่านถึงศตวรรษที่ 15เราได้เดินเที่ยวสวนลอยฟ้า Palacio del Generalife ซึ่งเป็นพระราชวังฤดูร้อนของมัวร์สสร้างเสร็จสมบูรณ์ในปีค.ศ. 1319เราได้ไปชมซากป้อมปราการซึ่งเป็นส่วนที่เก่าแก่ที่สุดชื่อว่าอัลคาซาบา ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 13 จากบริเวณทางเดินบนป้อมปราการ ก็สามารถที่จะชมวิวเมืองเกรนาดาได้งดงามและอิ่มใจแต่วันนี้เดินจนเมื่อยขาเลยกันเลยทีเดียว ตอนบ่ายเรามาชมด้านนอกของวิหารแห่งเกรนาดาซึ่งถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 16 ศิลปะสร้างแบบ Spanish Renaissance ใช้เวลาในการสร้างเกือบ 200 ปี เกรนาดาผู้คนน่ารักมาก ชอบเมืองนี้ ชอบอารัมบ้า ชอบสวน ดอกไม้หอม ดอกไม้งาม สวนสวยจริงๆ หากมีโอกาสแนะนำเลยค่ะ อารัมบ้า ส่วนตอนหน้าหมอจะพาไปเที่ยวไหนในสเปน รอติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ